สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัญญาอิสรพงษ์ไพศาล นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้นะคะเรามาติดติดตามการดำเนินงานของ กลุ่ม กู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ เป็นกลุ่มจำหน่ายผลิตภัณฑ์จักสานบ้านสามภูหมู่ที่หนึ่งตำบลทางพูนอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กลุ่มแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอมรรัตน์เพชรดวงเป็นประธานกลุ่มเครื่องจากเครื่องจำหน่ายจักสาน ของกลุ่มตำบลทางปูนค่ะ แล้วก็วันนี้ยอดที่ได้รับมาเงินสองแสนบาท ก็เอามา ซื้ออุปกรณ์หมุนในทางร้านแล้วก็ ขายได้จำหน่ายได้เดือนละหกหมื่นบาท แล้วก็ได้กำไรประมาณ หมื่นห้าถึงหมื่นหกแล้วก็ แบ่ง จ่าย ค่าค่ารายเดือนของกลุ่มสตรีเดือนละแปดพัน สามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ที่เหลือก็แบ่งเป็นสามส่วน เพื่อที่จะ เอา ไว้ ใช้จ่ายในครัวเรือน ก็สามารถเพิ่ม เพิ่มทุนและ ช่วยเหลือทางด้านครอบครัวได้ขึ้นเยอะค่ะ แล้วก็ ทาง เงินทุนสองแสนบาท ก็ยังยังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ ทางกลุ่มขอขอบคุณขอขอขอบคุณ กรมการพัฒนาชุมชน เป็นอย่างยิ่งที่ช่วยเหลือ ให้ ให้ ให้กลุ่มได้กู้กู้เงินมาเพื่อดำเนินกิจการค่ะ